ใครนับถือรัชกาลที่ 5 บ้างครับ นี่เลย ล็อกเก็ตรัชกาลที่ 5 ครับ เป็นล็อกเก็ตเก่านะครับ แล้วเลี่ยมกรอบเงินด้วย นี่ นี่เลี่ยมกรอบเงินนะครับ ทั้งชิ้นเลย ทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วเป็นเงินเก่าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสร้อยครับ แล้วสร้อยที่เป็นสร้อยเงินด้วยนะครับ ผมจะบอกให้ แล้วฟังราคาที่ผมจะแบ่งครับ ปิดให้ทันนะครับ เพราะมีแค่เส้นเดียวองค์เดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะ นี่ พร้อมสร้อยเลย เหมาะกับผู้หญิงหรือเด็กนะครับ สร้อยเส้นเล็กๆ อ่ะ ชุดนี้ครับ เอาแค่ 700 รวมส่ง ย้ำนะครับ แค่สร้อยก็ซื้อไม่ได้แล้วครับสร้อยถ้าไปทำนะครับ ต้องมีพันกว่าบาทแน่นอนนะ 1,500 เผลอๆผมก็ไม่รู้ตอนนี้นะ แต่พัน 1,500 แน่นอนนะ สร้อยเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เพราะเป็นสร้อยเงินแท้ และเป็นเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ อ่ะ แล้วเลี่ยมอีก เลี่ยมก็ต้องมีเป็นพันเหมือนกันนะครับ แค่เลี่ยมเนี่ย แล้วยังไม่นับล็อกเก็ตเก่าอีก ต้องมี 3,500 ถึง 4,000 นะชุดเนี้ย แต่ผมเอาแค่ 700 ครับ ได้แค่สร้อยก็คุ้มแล้ว ผมบอกให้ แค่สร้อยก็คุ้มแล้วครับ สร้อยหาซื้อไม่ได้ด้วยมือสอง 700 เนี่ย มีชิ้นเดียวนะ